เฮ้ย
เอาแล้วแล้ว เออ ไหว้ตุนไว้คลิปหน้าจะได้ไม่ต้องไหว้
ให้ตุนด้วย อะไรวะ ดูย้อนหลังเข้าไปใน YouTube คิดอะไรไม่ออกเข้า
เออ
Google MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ไปเป็นเพื่อนเราในแฟนเพจ
เออ
MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ หรือช่องทางสื่อสารมากมายบนโลกมนุษย์ใบนี้ MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์
อ่า
เข้าไป
อ่า
นะครับก็เจอเรา วันนี้ MC2 ช่วงแนะนำแนะนำ
จ้า
ไม่เพี้ยนแล้วนะเวลาปกติ
เออปกติ
โอเคครับ
มีดไทย
มีดไทย มีดทรงเดิม
มีดไทยคนไทยทำ
คนไทยทำคิริดาชิอ้าวพี่เหมือนเดิมเลย
ทรงอะไรนะ
คิริดาชิ
คิริตาชิ
อ่ามันเป็นมีดญี่ปุ่นแล้วกัน
จ้า
นะครับ หน้าตาอย่างนี้ แต่วันนี้มันไม่เหมือนปกติเว้ย
คือ
เพราะว่าเราใช้ไทเทเนียมทำ
ไอ้ที่เป็นวงแรปอะนะ โยโยโย
น้ำตาคนจนเหมาะกูมากกว่า อ่ะนี่เป็นซองซองก็ช่างมัน
อืม
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
อืม
ประเด็นจุดตายมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ที่ไทเทเนียม
ครับ แน่เห็นไหมวิ่ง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 อ่ะ
ครับที่ เออวิงวิงเนี่ยไทเทเนียมทำไมมันวิงวิงได้พี่
ครับ
ก็เวลาเอาไปเผาอะโดยความร้อนมันจะขึ้นเป็นสีเว้ย
อืม
เออ แล้วพี่ทำมาทำไมอ่ะ
ทำมาขายดิเฮียทำมาโชว์
อธิบายก่อนไทเทเนียมเนี่ยมันเป็นวัสดุที่แข็งมากเลยนะ
อืม
แล้วมันก็เบามากด้วย
อืม
นะครับ มันเป็น part สำหรับยานอวกาศอะ
อืม
ทนความร้อนมาก มีความเบาและแข็ง
อืม อืม
นะครับ ผมก็เลยเอามาทำเป็นมีด
อืม
มีดไทเทเนียมเราจะเห็นเนี่ยก็คือ ส่วนใหญ่จะใช้ในงานในน้ำ
อืม
มีดมันจะไม่ขึ้นสนิมเพราะมันไม่ใช่เหล็ก
อืม
มันเป็นโครงสร้างของไทเทเนียมอลูมิเนียม
อืม
นะครับ
ฟอสฟอรัสโพแทสเซียม
ไนโตรเจน <laughs> อ่ะ มาต่อ
จ้ะ
โอ้ทำไมสกปรกอย่างเงี้ยพี่ อันนี้เขาเรียกว่า
อืม
carbide
อืม
carbide คือเคลือบแข็ง
อืม
ทำให้คมมันสึกยากกว่าเดิม
อืม
เออคือพรรษามันแก่ มันสึกยาก
กูว่าแล้ว
มันเป็นการประคองคมเอาไว้แล้วกัน
อ่า
ไอ้ carbide เนี่ยก็ทำได้นะสำหรับมีดบางอย่าง
อ่า
เราก็เลยเอามารวมกันกำลังจะบอกว่าไอ้ตัวนี้เป็น
อ่า
prototype ของสิ่งที่เราทำได้
อืม
เราทำไทเทเนียมได้ไทเทเนียมมันแข็งนะเว้ย
อืม
มารับเป็นมีด แต่ว่า คมมันอาจจะไม่ได้ คมอาจจะไม่ได้คมปราบ แต่ว่าคมมันไม่แตกง่ายเว้ย
อ่า อืม
มันคมไม่คมมากแต่คมยังไงคมงั้นแหละ
อืม
เคลือบ carbide ช่วยได้
อืม
เออ แล้วก็มีสีสันสวยงาม
อืม
สามารถเอาไปทำสีได้ด้วยนะ เอาไปทำ
อืม
anodize ทำอะไรก็ตาม
อืม
และที่สำคัญมันแพงมาก
จ้า
เล่มนี้ สามพันเก้าร้อย
จ้า
นะครับ ถ้าใครถ้าใครชอบ
เฮ้ยตูดด้วยตรูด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 
ตรูดตรูดทุบกระจกได้
อ่าตรูด
ตรูดทุบกระจกได้ ตูดนี่มาหัด carbide มา
เออแต่ตอนแต่ตอนทุบกระจกอะมึงเหน็บกลับไปในซองก่อนนะมึงอย่าทุบตั้งทื่อๆอย่างนี้นะเดี๋ยวมันได้บาดเอา
ครับไม่ใช่ไปทุบอย่างนี้นะครับ แล้วขอโทษไอเนี่ยมันคมมากเลยนะ
เออ
นะครับ
เหน็บกลับก็ไปในซองไข่เด็กก่อนนะแล้วค่อยเอาไปทุบกระจกนะ
เออแค่นั้นเอง เราทำมีดไทเทเนียมได้แล้ว
เย่
เราทำมีดไทเทเนียมได้แล้ว
เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะทำมีดโจอี้บอย
แล้วมีดโจยบอย เดี๋ยวนะไทเทเนียมทำได้
เออ เออ
อ่าแล้วเดี๋ยวนะมันจะกระจายไปสู่วงจรวงการดำน้ำ
เออ
เพราะมีดดำน้ำพี่ไม่อยากให้มีสนิมเลยได้แต่แพงนะเอาแพงแล้วไงรวยผมรวยก็นี่ไง
อืม เออ อ่า
มีไทเทเนียมเดี๋ยวเจอกันดำน้ำพวกดำน้ำเจอกันพวกเดินป่าก็แล้วแต่
อ่า อืม อืม
นะครับอ่าเราเรารู้กันแล้วนะมันไม่ได้คมมาก
อืม
มันเบา
อืม
แล้วมันแพง
อืม
<laughs> นะครับสนใจก็มาดูได้
อืม